สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีลุงป้าน้าอาสบายดี
เอาแม่ต้อย
FC ของสาวหล้าน้อยเบิดสุผู้สุคน
แต่ตัวนี้นี่ครับ
บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลยโดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงๆเนาะสาวหล้าน้อยก็ได้เดินทางมาหาทางน้องคุดเพิ่นทุกคนเลยก็มาเป็นเทื่อตะบิดเนาะทุกคนเนาะโดยก็คือทางน้องคุดเพิ่นก็ได้ขึ้นมาแต่ไทยเนาะทุกคน ก็ได้ประมาณสักพักหนึ่งแล้วเนาะ คือมื้อนี้เพิ่นก็สิได้เดินทางกลับไปไทยอีกทุกคนเลยสาวหล้าน้อยกับทีมงานก็เลยสิมาถามข่าวถามคราวเพิ่นเนาะ แล้วก็สิมาถามเรื่องหัวใจเพิ่นนำหั้นแหละทุกคนเลย มื้อนี้ก็สิมาถามเพิ่นเนาะ เป็นจั่งใดเปิดใจไปกะโดนเติบเนาะทุกคนเนาะ บ่มีแน่บ่คนถึกมุกถึกใจบ่มีแน่บ่คนจับจองหัวใจเนาะ โดยก็โอเคเนาะทุกคนบ่เว้าหลายยายห่างก็สิพา FC เบิดสุผู้สุคนเข้าไปโอบไปร่มนำน้องคุดเพิ่นเลยทุกคนเลย
นี่เออ
อ้าวสบายดีเด้อ
โดยสบายด
สบายด
สีบาย
ี
อืม
โอ
นะ
้
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
มันผู้ใดนี่เนาะอันนี้คือว่าบ่เห็นตั้งแต่ต้นแล้วนี่จักเดือนแหละ
หลายเดือนเติบเนาะ
4-5 เดือนแล้ว
4-5 เดือนแล้วไปไสมารายงานมา
แม่น ไปไทยมา
ไปไทยมาโอ
ก็สิไป้ไทยอีกแล้ว
อืม
เอ้า
ว้าว
คือว่าซั่น
สิไปแล้ว สิไปปะทุกคนเลย
คือหากะมาหนึ่งไปไวแท้
แม่น มาหลิ้นสงกรานต์ซื่อ
อื
อ๋อมันราชการซื่อๆ
ม
ๆแม่น
ไปไทยนี่ไปอยู่นำไผอยู่ไปไทยนี่
หึ
ไปอยู่นำไผ
ไปกับหมู่สองคนหาสิลงไปอยู่นำคนรู้จัก
หมู่สองคน
เพิ่นหางานให้แล้ว แล้วเพิ่นว่าให้ลงไป แล้วก็สิลงไปมื้อนี้
จุดประสงค์นี่คือลงไปเฮ็ดงาน
อืม
แม่น
เมื่อก่อนเด้ซะ
อ๋อ
เมื่อก่อนก็ไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานแล้วก็ลงไปเฮ็ดบ่อนเก่าหั้นบ่นี่นะหรือว่าย้ายหม้อง
บ่ ย้าย
ก่อนเก่าเป็นจั่งใด
บ่อนเก่า เพิ่นหยุดร้านแล้วบ่รู้ว่าเพิ่นสิเปิดมื้อใด
อ๋อก็คือหยุดร้านแต่บ่รู้ว่าสิเปิดมื้อใดเนาะ
อื ม
อืม
กับเราเพื่อเร่งด่วนในการงานแหน่
แม่น
ได้เฮ็ดงานเนาะ เอ้าว่าง่ายก็คือเข้าเรื่องเนาะตั้งแต่เปิดคลิปมานี่ก็ดนแล้วบ่ได้ลงเนาะมาในมื้อนี้เป็นจั่งใดภายใน
แม่น ก็ยังว่างคือเก่า
ยังว่างคือเก่าโอ้มันสิเป็นไปได้บ่บัดนี้เนาะเอาคักแน่
บ่น่าเชื่อติ แม่นอยู่บ
แชตก็ว่างคือใจนี่แหละ
่
ใจก็ว่างคือแชตนี่แหละ <laughs>
แม่นบ่บาดนี้ คือโสด
แม่น
เอออยากเปิ
100%อยู่บ่
ดช่องว่างใหม่อยู่บ่
อืม
เปิดไว้ตลอด
เปิดไว้ตลอดแสดงว่า
บ่มีมือปิดนะติ
ถ้ามีคนอยากโอ้อยากลมนี่ก็สามารถลมได้แม่นบ่
โดย
อ๋อถ้ามีคนสิมาขอนี่ ได้บ่
อันนี้ก็เบิ่งก่อนเด้อ <laughs>
อย่าว่าเพิ่นมาขอแล้วก็เอาโลดเนาะ
อืมยังบ่มาขอโลด
โอ้ต้องเบิ่งไปก่อนเนาะ คนยังบ่รู้จักกันสิให้เอาโลด เอาเป็นไปบ่ได้เดะ <chuckles>
ต้องเบิ่งนี่สำหรับน้องคุณนี่ต้องเบิ่งในจุดใดสำคัญที่สุดนี่สำหรับผู้ชาย
นิสัย
นิสัยบ่อ๋อวัดอยู่ที่นิสัยเลย
แม่น
โดยโดย
นิสัยแบบใดที่เอานิสัยที่บ่มักก่อนเนาะ
ขี้ถี่
<laughs>
<laughs> แท้ <chuckles>
บ่มักนิสัยขี้ถี่
โดยนะ
แม่น ขี้ถี่แบบว่า สมมุติว่าปึ๊บเนาะ อยู่นำกันไปเอากันไปแบบ สมมุติว่าเรามาหาพ่อหาแม่เราปึ๊บ อิหยังก็ย้านแต่เราให้พ่อให้แม่เราประมาณนี้หั้นนะ
อ๋
อ
แบบเป็นคนบ่
อ
า
เบิ่งเอื้อยบ่เบิ่งน้องหั้นนะ แบบว่าอิหยัง
เขาเอิ้นว่าขี้ถี่เนาะ
แม่น แบ
โดยโดย
บอิหยังหน่อยหนึ่งก็คือแบบบ่ได้บ่ได้แบบอันนี้หั้นนะ
อย่างเช่นแบบว่าเราจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะมาให้ทางพ่อ
อื ม
แม่น
ทางแม่เรานี่
แม่น
คือเพิ่นห้ามเพิ่นหวงหรือว่าเพิ่นร้าย
แม่น
เอิ้นว่านิสัยขี้ถี่
แม่น
ขี้ถี่ทางครอบครัวทางเราเนาะ
แม่น แต่แบบสมมุติว่า
แล้ว
บัดทางครอบครัวตัวเองแล้วคือมีแต่อยากให้อยากให้หั้นนะ แบบคันทางเราแล้วคือแบบหน่อยหนึ่งก็คือแบบเว้าหั้นนะ
คือแสดงว่าอยากได้แต่ลูกแต่บ่เอาทั้งพ่อทั้งแม่
เออ
แม่น
อ๋ออันนี้คือน้องคุณนี่ตัดขาดเลยตัวนี้
อืม
แม่น
อืม มักในคนนิสัยแบบนี้นิสัยต้องการ
คันว่ามักคนนี้ มักคนที่แบบว่า เข้ากับหมู่ได้ง่าย แบบสมมุติว่ามาหาเราปึ๊บ แบบ เป็นคนบ่ขี้องขี้คุยแบบ เว้านำได้เบิด แบบ
โดย
รู้จักผู้ใหญ่หั้นนะ
อืม
แบบว่า เป็นคนแบบ แบ่งปันแบบได้หยังก็ให้ได้เบิดแบบทั้งเพิ่นทั้งโตหั้นนะ แบบ
อืม
คือบ่แบบ สิให้แต่ฝ่ายนี้
อืม
ทางเจ้าข้อยบ่มักก็คือบ่ให้แบบนี้หั้นนะ
โดย
อ
อืม
ก็ต้องเฮอเสมอเลยเนาะ
า
แม่น
เอาง่ายๆคือต่างฝ่ายมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเนาะ
แม่น
ฮักพี่ฮักคุณฮักพี่ฮักน้องฮักอ้ายฮักเอื้อยฮักน้องกันหั้นแหละ
แม่น แม่น
อืมเอ้าบัดนี้น้องคุด คิดไว้อยู่บ่ว่าตัวเองนี่พร้อมที่จะ เอาง่ายคือคิดว่าอายุเท่าใดเนาะที่แบบพร้อมที่จะสร้างครอบครัวจั่งนั้นหั้นนะ
26
26ปี
26ปัจจุบันนี้จักปี
22
22แสดงว่าอีก 4ปี
อืมยังหลายปีเลย
อีก4ปี26ปีก็ถือว่าพอดีเนาะ
แม่น
เราก็สิมีความเติบโตหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนาะ
แม่น
บัดนี้หนุ่มๆ อยากได้อายุเท่าใด
25ขึ้นไปสำหรับตอนนี้
25 ขึ้น 25ขึ้นตอนนี้แม่นบ่
แม่น
ขึ้นฮอดไสบัดนี้
ประมาณ50
ประมาณ50
แม่น
ขึ้นฮอด50 เนาะ
ขึ้นฮอด 50เนาะ
โดยโดย
แต่ระยะเวลาการคุยต้องเป็น4ปีอยู่แล้วแม่นบ่
อืม
แม่น
เพราะว่าน้องคุดนี่ต้องอายุฮอด26ปีเนาะ
26 ปี
แม่น คาดว่าอีก26 แต่ว่าสิ
อืม
26
ฮอดบ่ฮอดนี่ก็บ่รู้ <laughs>
<laughs> อันนี้ก็แล้วแต่จะคุยกันได้นี่เนาะ
แม่น
บางทีก็มี
เออ
คุยถูกใจเพิ่นเอาเลยเฮ็ดจั่งใด
ฮอดเนาะ
เนาะแม่นเอออันนี้ก็
อือ
อย่ามีฮอด26เนาะ
คือ 26 นี่ก็คือเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนาะ
แม่น แม
เพื่อ่ว่าเราตั้งไว้เพื่อว่าสิ
น
อืม
ฮอดหั้นนะถ้าเป็นไปได้
แม่น
แต่ถ้าเป็นไปบ่ได้ก็แล้วแต่การคุยกันได้บัดนี้
แม่น
เว้าเรื่องความรักความแพงกันเนาะ
คุยมื้อนี้เอามื้ออื่นเฮ็ดจั่งใด
แม่น ย้านแม่นอยู่นี่
ว้าเตอ
<laughs> ถูกใจแล้วบ่จับคุบเอาเลยไปเฮ็ดจั่งใด
เออ
<chuckles>
ช้าโพดบ่หมู่เอาไปเด้อเนาะ
อือ เนาะ
โดย
ถูกคนดีโพดเฮ็ดช้าลีลานี่บ่ทันหมู่เด้บัดนี้
อืม แม่น ช้าเพิ่นช้าโพดเดะนี่
ช้าก็ช้าโพดเนาะไวก็ไวหลายก็บ่ดี
อืม
แม่น
ต้องเอาพอดีพองามนั่นแหละบัดนี้
แม่น
จักโมงสิลงไทยมื้อนี้นะ
จักโมงแล้วตอนนี้ ตอนนี้หากะเที่ยง ประมาณจักหน่อยก็ลงแหละ ประมาณ 1 โมงกว่า
จักหน่อยก็
2 โมง
ลงนำบัตรบ่
อืม
แม่น
บัตรหยังบัตรสปอร์ตพาสปอร์ตเรานี่
แม่น
อืม
ลงไปเฮ็ดงานอยู่แถวใดบัดนี้
คือว่าได้ยินเพิ่นผู้ติดต่องานเพิ่นว่าอยู่แถวเลียบด่วน แต่บ่รู้
จักยังมองเลยนะติ
หมู่แถวใกล้ใกล้แถวแบบ
อืม
อิหยังวะ
จังหวัดรู้บ่
อยู่กรุงเทพหั้นแหละ
อยู่กรุงเทพเลย
อื
น่าสิแม่น เพราะว่าเลียบด่วนนี่มันสิอยู่แถวกรุงเทพ
ม อืมงานหยังเพิ่นติดต่อให้นะ
ร้านอาหารญี่ปุ่น
โอ
อาหาร้ สิไปเป็นชาวญี่ปุ่นแล้วนี่ <laughs> คนนี่ก็คือซ้ำบัดนี้
<laughs>
<laughs> อาคนก็คือบ่แฮงแล้วบัดนี้
คือลงตอน 2 โมง
เออ
เอาแบบว่าความด่านตอนแลง เราขึ้นรถตอนแลงไปฮอดพู้นคือตอนเช้า
เอาง่ายๆก็คือนั่งรถกลางคืนเนาะ
อืม
แม่น
มันเย็น
อืม
มันบ่ร้อนเนาะ
แม่นอยู่บ่แน่เนาะ
จั่งบ่เมารถ
ไอเดียดีตัวนี้
เราไปนั่งท่าเราก็โดด
อืม
อืม
เราไปท่าอยู่ในด่านเนาะ
ได้งานญี่ปุ่น อืมเฮ็ดเป็นงานกลางวันหรือกลางคืนนี่
ยังบ่รู้
ยังบ่ทันรู้รายละเอียดซ้ำ
เพิ่นยังบ่ได้แจ้งบ่
แม่นมีแต่สิลงไปสมัคร
แสดงว่า อ๋อ
อืม
อันนี้ก็คือยังบ่แน่นอนบ่ตอนนี้ว่าสิได้หรือบ่ได้แม่นบ่
เรื่องได้นะเพิ่นหากว่าได้ แต่ว่าเพิ่นอยากให้ลงไปแบบว่าเห็นตัวจริง
อื
อืมอือๆ
ม
เพิ่นคือเพิ่นสิเปิดร้านคือวันที่ 25
อ๋อไผ
เราลงไปวันที่ 23 ฮอดวันที่ 24
<laughs> พักผ่อนมื้อหนึ่งเนาะ
เออ จับจูดเลย <laughs>
<laughs> สหาจัดการเลยเนาะ
อืม
แม่น
อื
<laughs>
มมีไผก่อเฮ็ดอยู่นั่นก่อนนะ
มีคนรู้จัก
คนรู้จักบ่เป็นหมู่บ่หรือ
แม่น
บ้านเฮานี่บ่
ว่าเป็นพี่น้อง
อืม
คนทางบ้านเดื่อ
อืม
เป็นหมู่กัน นี
อาเต๊อะ
่เห็น
เป็นคนรู้จ
หั้นน่าแนวนั้นโลั
บ่บัดนี้
กเออ
ด
ก็คนเคยแชตนำกันนี่แหละ
นี่
แต่เพิ่นลงไปอยู่ไทยก่อน
ถามได้บ่ผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ
ผู้ชาย เออ บอกได้เลยว่าผู้ชาย <laughs>
เออ เป็นผู้ชายเนาะ
แม่น เพราะว่า
เออ
อืม
เจ้าของเป็นคนที่มีหมู่ผู้ชายหลายกว่าผู้หญิง
อื
อืม
ส่วนน้อยสิมีหมู่ผู้หญิง
ม
ส่วนหลายมีแต่ผู้ชาย
ตั้งแต่ผู้ชายเนาะดี
แม่น
ปลอดภัยไปทางใดก็
แม่น
ผู้ชายเบิ่งได้เนาะ
เขาดูแลเราได้
แม่น
แต่ว่าหมู่แต่ละคนนิสัยดีคนละว่า
ว่าเราได้หมู่ลงไปนำเนาะ
ก็ถามว่าดีบ่ แม่น
อืม
อืม
รู้บ่เงินเดือนหลายปานใด
เพิ่นว่า 12,000
12,000 การเป็นอยู่เดะ
มันซอง
การกินอยู่นี่อาจ บางทีอาจสิกินนำเพิ่นแต่อยู่เอง
อืม
อืม
ถ้ากินเพิ่นอยู่เองนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ถ้าหากว่าจั่งใด
กินเองอยู่เองก็โอเค คันอยู่สองคน เพราะว่าเคยผ่านมาแล้ว
บ่ เคยผ่านมาแล้วบ่
เคยผ่านมาแล้ว เฮ็ดงานคนเดียวนี่เงินเดือนนี่
อืม
12,000 12,000 13,000 กินเองอยู่เอง
อืม
อยู่คนเดียว กินคนเดียว แต่ก็ยังรอดมาได้
ประมาณนั้น
ก็โอเค
เออ
มีเงินเก็บอยู่แล้วว่าเนาะงานแบบนี้
ถ้าว่ามีบ่ก็ได้
อืม
อืม
แต่ว่ามันก็ดีอยู่เนาะถ้าหากว่า
ทุกเดือน ทุกเดือนคือแบ่งครึ่ง <laughs>
<laughs>
รู้ว่า
แบ่งไปไสเดะเนาะแบ่งครึ่ง
แม่น แบ่งกลับบ้านครึ่งหนึ่งคือใช้ครึ่งหนึ่ง
ย้านว่าอันนี้แบ่งค่าห้องอันนี้แบ่งค่ากินย้านว่า
<laughs>
<laughs>
เออแบ่งกลับบ้านเนาะ
แม่น
ย้านว่าเออถ้าได้มีเงินแบ่งกลับบ้านนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่หั้นน่ะ
ย้านแต่ไม่ได้แบ่งเนาะ
อืมอือๆๆ
<laughs> ย้านกินเองหลายกว่าหั้นนะเพราะว่าเรา
<chuckles>
แม่น
อยู่เองกินเอง
อยู่คนเดียวกินคนเดียวนี่
แต่ว่าตอนนี้ลงไปอยู่กับหมู่แม่นบ่
แม่น
อืมแต่อยู่กับหมู่นี่ก็สิโอเคอยู่เพราะว่ามันหารกันได้เนาะ
แม่น
อืม อ่ะเรื่องสถานะหัวใจก็ ยังโสดคือเก่ายังโอ้ลมจีบได้คือเก่าเฟซ LINE ยังอันเดียว
แม่น แม่
ไปนอน
ยังอันเก่าบ่หรือว่าแนวใด
ตื่น3 โมงเสร็จแล้วแม่
เปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนตัวใด
คันแจกไปแล้วมันสิว้าวุ่น
เอ้าคันบ่แจกก็ได้หนุ่มสิติดต่อได้บัดนี้
ต้องผ่านช่อง YouTube เอาหลังไมค์
อ๋อก็คือแจกได้แต่ว่าให้
อืม
YouTube หั้นนี่เป็นคนแจกให้หลังไมค์
แม่นแม่น
หันแจ้งอ้อเลยเพิ่นจักแม่นเพิ่นก็ย้านเนาะ
เพราะว่า แต่ว่าแสดงว่าที่ผ่านมานี่เคยแจกออกช่องได้แม่นบ่
แม่น แม่น
เป็นจั่งใดบ่
ว้าวุ่นเลยทีเดียวเลย
บางคนเนาะ
เฮ็ดหยังนำบ่ได้เลย <chuckles>
หลายคนก็ว่าอยู่ถ่ายคลิปเป็นหยังคือบ่แจกช่องออก จากทางติดต่อทางช่องเลยก็นี่แหละมันเกิดปัญหาซี้เนาะ
แม่น
โดย
จากทางใดทางอย่างจากคนดีคนบ่ดีจากคนแนวใดเราก็บ่รู้เนาะ ไผก็สามารถ
อืม
สแกนเข้าไปได้เลยไผก็ได้
แม่น
เราก็บ่รู้อีโหน่อีเหน่เนาะ
แม่น
รู้แต่ว่ามาจากเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ
โดย
เปลี่ยนแปลงหลายบ่
สมคืออันทางทีมงานเราว่าสมกับไปอยู่ญี่ปุ่นนั่นแหละ <laughs> อวบแล้วก็ขาวเนาะทั้งอวบทั้งขาวได้
อวบขึ้นเนาะ
เออ
บัดนี้
โดย
งามขึ้นกว่าเก่าหลาย ถ้าหนุ่มๆเห็นครั้งนี้บ่สนใจก็งึดหลายแล้วบัดนี้
<laughs>
<laughs>
ต้องเลยสนใจหลายกว่าเก่าแล้วเนาะ
ตาหวาน แต่ปัญหาว่าน้องคุดนี่จะสนใจเพิ่นหรือบ่เนาะ
ปากส้มหรือตาหวาน
แต่คือว่าแหละถ้าเพิ่นสิมาลมกับน้องคุดนี่ก็ต้องมีนิสัยตามที่น้องคุดวางไว้เนาะ
โดย
แม่น
ว่าต้องเป็นคนใดๆต้องเบิ่งคลิปนี้ให้จบทุกคนเลยสิได้รู้
แม่น
โดย
ก่อนสิมาโอ้ลมกับน้องคุดแต่ว่าบ่เบิ่งคลิปแล้วมาลมนี่ถ้าน้องคุดบ่ลมนำนี่สิโทษน้องคุดบ่ได้เนาะ
โดยเราก็ต้องเบิ่งแต่ต้นเนาะ
มันเห็นอยู่ใน drama เคยลงในช่องแล้วก็คือเขาเบิ่งเนาะ
อา
<chuckles> เขาเบิ่งแล้วเห็น มีผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่นไปเม้นว่า เฮ็ดคือตัวเองงามวางสเปกไว้แล้วไผสิเอาเจ้าแล้วเฮ็ดคืออะแหละซาในใจเนาะก็ซาอยากตอบไปเจ้าบ่มักก็เรื่องของเจ้า <chuckles>
อืม เนาะมันจั่งสิ
อืม
เออ
ของเรา
แม่น
ไผสิบ่มีสเปกทุกคนมันต้องมีสเปกอยู่แล้ว
เออ
บ่มีไผดอกเขาว่า
เราวางไว้เนาะ
เออ
บ่มีไผดอกสิว่าแบบใดก็ได้เบิดเอาหมดสมมุติว่าคนปากบิดแข้งเปมาเอาเดะไผสิอยากได้เนาะเราบ่ได้เลี้ยงบัดนี้หาเลี้ยงตัวเองก็ยังบ่กุ้มแม่นบ่
แข่ง แข่งคุณค่า ครับผม อา
ต้องมีภาระอีกเนาะ
บ่ว่าสิงามหรือขี้ร้ายเนาะทุกคนเรานี่ต้องมีสเปกของตัวเองอยู่แล้ว
แม่น แม่น
เออ
สำหรับคนที่ว่าเออแนวใดก็ได้แนวใดก็ได้น่ะเว้าซื่อๆดอก
แม่น
แต่ความเป็นจริงแล้วเป็นไปบ่ได้
แม่น
ฉะนั้นน่ะ อืม
<laughs> เป็นเจ้าขายนมแข็ง
ลงไปไทยรอบนี้โลนบ่บัดนี้นะสิขึ้นมานี่
ก็ว่าโดนอยู่
บ่ได้เฮ็ดนาแล้วเนาะ
อืม
แม่น
ไผสิเฮ็ดนาบัดนี้
อย่าว่าได
จ้าง
บ่เฮ็ดนาแล้วขึ้นมา
คือพ่อกับแม่แหละ
เฮ็ดนาแล้วขึ้นมาบ่จัก
เออ
<chuckles> บ่ดอก <chuckles> พอดีเลยสิ
<laughs>
ยัง
เพิ่นสิว่าขึ้นมาเฮ็ดหยังนากูก็เฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นว่า
เฮ็ดนาแล้วขึ้นมาพอยามเกี่ยวลงใหม่เกี่ยวแล้วขึ้นมาอีก
ปีหน้าเพิ่นแล้วบัดนี้เนาะสิขึ้นมา
แม่นปีหน้าเจอกันใหม่ <chuckles>
โอ้
ปีละเทื่อเนาะถ่ายคลิปเนาะ
ตะลนนะเด้เนาะบัดนี้
<chuckles>
ครับ
ปีละเทื่อว่ะ
สงกรานต์เพิ่นบ่หรือว่าปีใหม่นี่
ปีก็ว่า ปีนี้คือสิบ่ได้มาแม่นบ่ลงไปก็คือเคยว่าในเมื่อก่อนว่าสงกรานต์คือสิบ่มาเพราะว่า งานการเรามันบ่แน่นอน
อา
เราก็เลยกลับมาก่อน
อาๆ
มาตั้งหลักก่อน จึงหางานใหม่แล้วจึงลงไปใหม่
ขอให้เจอเนาะ งานดีๆ เจ้าของดีๆ เงินดีๆ
โดย
บ่อนอยู่ดีๆเนาะ
โดย
เฮ็ดหยังก็มีแต่แนวดีๆเข้ามาเนาะ
โดย
โดยก็
โดย
โดยสบาย
สบายด
โดย
ี
ดีเด้
สบายดี
อ